ก็ผ่านทูนีน่ามาครับเป็นการ จากฝั่งกรุงเทพ แฟร์ด้วยกันครับ พุทธกับ 5,000 นี่คือค่าตัวปัจจุบันของทางด้านพลอยขาวจอพัทยาหรือว่าพลอยขาวสสปกรณ์ มวยไทยสมัครเล่นคู่ 10 คู่ 11 คู่ 12อ่ะนะ ให้ไปรับนวมเลยครับทางด้านพีรพัฒน์เหลือดีกับจีรพันธ์ธานีภูล อภิวัฒน์คงเสมากับสุจิตพ่อเพียรเยาวลักษณ์ทรงวาจากับปัจจัยนาต้องถือดีคู่ 10 11 12ครับจะยกยอดขึ้นมาก่อนสายทานเพชรเนื่องจากกระพงศ์วิมุตติยังไม่พร้อม กรดนัยนิยมกลางกับจาตุรงค์ผู้ประเสริฐยังไม่พร้อมครับเอาคู่ 10 11 12 ตามโปรแกรมครับใบรายการครับ พลอยขาวนี่ค่าตัว 45,000 ฝั่งราชดำเนินครับ พี่น้องกันครับธนพลกับเอกภพยี่ห้อเดียวกันครับเสริมดี จากเชื้อเพลิงครับ พร้อมครับ ยกที่หนึ่ง สามยก ก็ให้ดูอาวุธครับแม่ไม้มวยไทยครับ นี่ครับจระเข้ฟาดหาง เป้าใหญ่หน้าท้องแล้วก็ถีบสกัดกั้นการบุกด้วยซ้ายของทางด้าน เอกภพ วางขวาติดท่อนแขนเจอขวาคืนครับ ขวาคืนเหมือนกันไม่เป็นไรเองออกเน้นๆหน่อยมันมีอุปกรณ์อยู่เชื่อว่าไม่จุกหรอกไม่จุกหรอกแต่ห้ามเล่นการคอเว้ยมอนยันหลักอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ซ้ายขวาเลยครับ คืนด้วยขวาครับนี่ ผู้น้องครับแดงครับผู้พี่น้ำเงิน เพื่อเป็นการชกโชว์ครับไทยสมัครเล่น เป้าใหญ่ครับซ้ายขวาซ้ายสลับขวา แข้งซ้ายเจอซ้ายโต้มา ขวาครับเล่นก้านคอหมายของสูงเตะตัดล่างไม่ลง ขวาครับเจอขวาพับในโต้มาเหมือนกัน เอกภพกับธนพลเนอซ้ายขวา ติดการครับเม็ดเมื่อสักครู่ติดการ ซ้ายขวาครับโอ้ ไม่ต้องคีบก็ตีติดครับ เสียบครับเสียบด้วยซ้ายครับ ซ้ายครับ วืดมาก็โดนครับ วืดถ้าวืดแล้วก็โดนเนี่ยครับเป็นลักษณะแล้วก็หมดยกที่หนึ่ง ขอโทษขอโพยครับค่ายเดียวกันยี่ห้อเดียวกันครับเสริมดี แจ้งมาว่าฟุตบอลครึ่งหลังแล้วนะครับ ก็คงไม่นานครับสำหรับจตุรงค์กับอัครพงศ์วิมุตติ พี่เลี้ยงออก ยกที่สอง นี่ครับเป็นการชกโชว์ครับ การรวมหมัดครับแล้วก็วางแข้งทีบสกัดกั้นการบุกครับ ของทางด้านพลอยขาวและก่อนจากมีแข้งซ้ายเติมต่อครับ คืนครับคืนด้วยซ้ายเหมือนกัน เอกภพยิงหมัดขวา เม็ดนี้วืดครับถ้าวืดก็โดนสั่งสอนเนี่ยครับหน้าขา ด้วยขวาของทางด้านพลอยขาวเอกภพ ตัดล่างไม่ลง เจตนาก็จะเสียบนั่นนะครับโอ้ไม่ต้องคีบตีติด เล่นพับนอกไปทีนึงโคนขาให้เจ็บให้จุกโอ้เตะแล้วพับเลยครับด้วยแข้งขวา โอ้วางไป2 เม็ดครับโต้มา1ธนพล อีกฝั่งเตะฝั่งทีมครับสกัดกั้นแล้วก็หมดยกที่สอง อ่ะอดทนอีกยกเดียวเว้ยอีกยกเดียว ที่24 ธันวา ที่ปราสาทชลทาน ยกที่3ยกสุดท้าย
ต่อยดิ ต่อยดิ ใครจะสู้กูอ่ะ
นี่ครับมอนยันหลักครับ เป็นการทำลายจังหวะคู่ต่อสู้อย่างดีเยี่ยม ของทางด้านธนพล วางซ้ายมายังติดเข่าครับ โอ้ ขวาครับแล้วก็พับขาไว้เลยครับ หมดยกสุดท้ายยกที่3พี่น้องกันครับพี่น้องกันครับ ก็ปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองด้วยครับเสมอกันครับให้เสมอครับไม่มีการตัดสินให้เสมอเป็นการชกโชว์สองพี่น้องยี่ห้อเสริมดีครับทีมงานอิทธิชัยทยุง